คุณเคยไหมที่ความคิดยังวิ่งพล่านไม่หยุด แม้ขณะที่คุณพยายามข่มตาหลับในตอนกลางคืน คุณนอนอยู่บนเตียงไฟถูกปิดห้องเงียบสงัด แต่จิตใจกลับไม่ยอมพักผ่อนแม้แต่น้อย ความคิดจากทั้งวันย้อนกลับมาไม่สิ้นสุด เรื่องที่อยากแก้ไขงานที่ยังไม่เสร็จ หรือความกังวลต่อสิ่งที่อาจเกิดขึ้นพรุ่งนี้ นี่คือวงจรที่ทำให้หลายคนตื่นมาอย่างเหนื่อยล้า แม้จะนอนมาหลายชั่วโมงก็ตามที แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าความสงบไม่ใช่สิ่งบังเอิญ ความสงบเป็นสิ่งที่ต้องเพาะปลูกอย่างอ่อนโยน เสมือนเมล็ดที่ปลูกไว้ในยามค่ำคืน หากเราดูแลอย่างนุ่มนวลเมล็ดนั้นจะผลิบาน กลายเป็นการนอนหลับที่ลึกและจิตที่ผ่องใส ในวิดีโอนี้ เราจะเดินผ่าน7มนตราแห่งพุทธศาสนา เป็นคำภาวนาก่อนนอนที่อ่อนโยนและทรงพลัง คำเหล่านี้ไม่ใช่ถ้อยคำว่างเปล่า แต่เป็นปัญญานิรันดร์ที่มาจากพระธรรม ช่วยให้เราวางวันทั้งวันลงอย่างอ่อนโยน คลายหัวใจและกลับคืนสู่ความสงบ เมื่อจบการปฏิบัติคุณจะเรียนรู้ว่า จะปิดแต่ละวันด้วยเมตตาและความกตัญญูได้อย่างไร คุณจะรู้จักปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่าน เรียนรู้การยอมรับความไม่เที่ยงโดยไม่หวาดกลัว และคุณจะสามารถนอนหลับด้วยใจที่สงบสุข ดังนั้นจงผ่อนคลายเถิดแล้วร่วมเดินทางไปด้วยกัน 1. วันนี้จบสิ้นแล้ว ก่อนเข้านอนมนตราแรกนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง วันนี้จบสิ้นแล้ว บ่อยครั้งเรายกเอาภาระที่ค้างคาเข้ามาสู่ค่ำคืน เราย้อนทบทวนการสนทนาเตรียมงานพรุ่งนี้ หรือวิจารณ์ตัวเองที่ยังทำได้ไม่ดีพอ แต่สิ่งเหล่านี้แย่งชิงการพักผ่อนของเราไป เมื่อบอกตัวเองว่าวันนี้จบสิ้นแล้ว คุณกำลังขีดเส้นแบ่งอย่างอ่อนโยน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าสุขทุกข์หรือธรรมดา บัดนี้ได้ปิดฉากแล้ว เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่สามารถวางบนชั้นได้ พรุ่งนี้จะเปิดบทใหม่แต่คืนนี้คุณยอมให้มันจบ ในพุทธศาสนาสิ่งนี้ คือการปล่อยวางจากความยึดมั่น เรามักยึดอดีตด้วยความเสียดายหรือความภูมิใจ และยึดอนาคตด้วยความหวังหรือความกังวล แต่กลางคืนชวนเราให้ปล่อยทั้งสองลง พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นความคิดความสำเร็จหรือความผิดพลาด ดังนั้นคืนนี้ขณะวางศีรษะลงนอน จงกระซิบว่าวันนี้จบสิ้นแล้ว สัมผัสถึงการปล่อยวางที่เกิดขึ้นในกาย และทิ้งรายการงานที่ยังค้างไว้ เชื่อเถิดว่าคุณได้ใช้วันนี้อย่างเพียงพอแล้ว และเมื่อคุณวางวันลงคุณจึงก้าวสู่ความเงียบสงบได้ 2. ขอให้ฉันพ้นทุกข์ มนตราที่สองคือการเมตตาต่อตนเอง ขอให้ฉันพ้นทุกข์ เรามักจะอ่อนโยนต่อผู้อื่นแต่กลับเข้มงวดกับตนเอง แบกความผิดความรู้สึกไม่ดีพอไว้ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าความกรุณาที่แท้จริง ต้องเริ่มต้นจากภายในใจตนเองก่อน หากเราไม่อาจเมตตาต่อตัวเองได้ ความเมตตาต่อผู้อื่นก็จะไม่ลึกซึ้ง ก่อนนอนจงวางมือลงเบาๆบนหัวใจ แล้วกระซิบว่าขอให้ฉันพ้นทุกข์ คุณไม่ได้ขอหนีปัญหาชีวิต แต่คุณกำลังขอปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่เกินจำเป็น จากเสียงรบกวนในจิตที่ขยายความทุกข์ให้หนักขึ้น นี่คือการเจริญเมตตาภาวนา ดังตะเกียงที่ต้องมีไฟก่อนจึงจะส่องสว่างให้ผู้อื่น หัวใจก็ต้องอบอุ่นด้วยเมตตาตนเองเช่นกัน เมื่อคุณกล่าวว่าขอให้ฉันพ้นทุกข์ ให้จินตนาการว่าความตึงเครียดในกายกำลังคลายลง หน้าอกเบาลงหน้าผากผ่อนคลาย ลมหายใจลึกและช้าลง มนตรานี้คือการย้ำเตือนว่า คุณสมควรได้รับความสงบ ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์ แต่คือเดี๋ยวนี้ขณะคุณกำลังเข้าสู่ห้วงนิทรา 3. ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข มนตราที่3พาใจเราออกไปไกลกว่าตัวเอง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข เมื่อวันสิ้นสุดเรามักหันกลับเข้ามาในตน ทบทวนการกระทำความกังวลหรือความหวังของเรา แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าการยึดมั่นในตัวตนเกินไป ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ มนตรานี้คือการเปิดประตูแห่งหัวใจ ปล่อยให้ความเมตตาไหลออกไปสู่สรรพชีวิต เริ่มต้นจากการนึกถึงคนที่คุณรักที่สุด แล้วกระซิบเบาๆว่า ขอให้เขามีความสุขปลอดภัยและสงบ เมื่อความรักอ่อนโยนเกิดขึ้นหัวใจจะอ่อนนุ่ม จากนั้นขยายความปรารถนาดีไปยังผู้เป็นกลาง อาจเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน หรือใครสักคนที่คุณพบเจอโดยบังเอิญในวันนี้ พูดกับตัวเองว่าขอให้เขามีความสุข แล้วด้วยความกล้าหาญจงส่งคำอวยพรนี้ ไปยังผู้ที่เคยทำร้ายหรือทำให้คุณเจ็บปวด แม้จะยากแต่ก็ปลดปล่อยใจได้อย่างลึกซึ้ง เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าความเกลียดชังไม่เคยชนะด้วยเกลียด มีแต่ความรักเท่านั้นที่ดับมันได้ การอวยพรให้คนที่ทำร้ายคุณเป็นสุข ไม่ใช่การยกโทษแต่คือการปลดปล่อยตนจากความขมขื่น จากนั้นให้ความเมตตาขยายออกไปไม่สิ้นสุด ถึงสัตว์ในรังและรังนกป่าไม้และมหาสมุทร ถึงผู้คนที่อยู่ทั่วโลกแม้คุณไม่เคยพบเจอ พร้อมกับทุกลมหายใจส่งคำอธิษฐานเดียว ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข จินตนาการว่ามันเป็นสายลมอ่อนโยน ที่พัดพาความปรารถนาดีไปทุกมุมจักรวาล จิตที่เคยฟุ้งซ่านเริ่มเปิดกว้างขึ้น หัวใจที่เคยหมกมุ่นอยู่แค่ตัวเอง บัดนี้โอบรับความกว้างใหญ่ของชีวิต เมื่อจบการภาวนาคุณอาจรู้สึกเบาลง เพราะเมตตาสามารถละลายความกลัวความเหงาและความโกรธได้ และเมื่อคุณนอนด้วยหัวใจที่อวยพรให้ทุกชีวิต คุณจะไม่พักผ่อนอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของผืนผ้าชีวิตอันยิ่งใหญ่ คืนนี้ก่อนหลับจงกระซิบเบาๆว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข แล้วปล่อยให้ถ้อยคำนี้พาใจคุณเข้าสู่ความสงบ 4. ฉันยอมรับความไม่เที่ยง มนตราที่ 4 พาเรามาพบหนึ่งในคำสอนลึกที่สุด ฉันยอมรับความไม่เที่ยง ตั้งแต่วินาทีที่เราเกิดชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ร่างกายเติบโตฤดูกาลหมุนเวียนทุกสิ่งเกิดแล้วดับ แต่แทนที่จะยอมรับจังหวะธรรมชาติของชีวิต จิตกลับมักต่อต้านและไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง เราปรารถนาให้สิ่งที่ดีอยู่ตลอดไป และอยากให้สิ่งที่ไม่ดีหายไปทันที การต่อต้านนี้เองคือเชื้อไฟแห่งความทุกข์ ก่อนนอนจงพิจารณาเบาๆว่า ฉันยอมรับความไม่เที่ยง การกล่าวเช่นนี้ไม่ได้หมายถึงการฝืนใจ แต่คือการยอมรับความจริงอันเรียบง่าย ไม่ว่าคุณจะยินดีหรือไม่การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้น เมื่อยอมรับมันคุณก็คลายพันธนาการของความยึดมั่น ลองพิจารณาลมหายใจแต่ละการหายใจเข้าเป็นเพียงชั่วคราว การหายใจออกก็เช่นกันไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป หากการหายใจหยุดคงที่ชีวิตก็ไม่อาจดำเนินต่อได้ การเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่ความบกพร่องแต่คือหัวใจของการมีชีวิต เมื่อคุณทบทวนวันของคุณบางช่วงอาจเต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้มคำพูดดีๆ หรือภารกิจที่สำเร็จ แต่ช่วงเวลาเหล่านั้นผ่านไปแล้ว เช่นเดียวกับความเครียดความผิดพลาด และความกังวลก็หายไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดหยุดอยู่กับที่ได้ และนั่นเองคือความโล่งใจอย่างแท้จริง มนตรานี้ยังเตรียมใจเราให้พร้อมต่อความไม่แน่นอน หลายคนมักนอนพลิกไปมาด้วยความกลัววันพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้เองก็ไม่เที่ยงเช่นกัน มันจะมาถึงและมันก็จะผ่านไป เมื่อคุณยอมรับความไม่เที่ยงความกลัวจะคลายตัว ลองจินตนาการเหตุการณ์ในวันของคุณเหมือนใบไม้บนสายน้ำ แต่ละใบลอยผ่านมาหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วไหลไป คุณไม่ต้องวิ่งตามหรือผลักไสเพียงแค่เฝ้ามองมันผ่านไป พร้อมกับย้ำในใจว่า ฉันยอมรับความไม่เที่ยง นี่คือการเลือกความสงบแทนการต่อสู้ นี่คือการปรับใจให้สอดคล้องกับความจริงที่พระพุทธองค์ค้นพบ ว่าสรรพสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วดับไป เมื่อคุณเข้าสู่ห้วงนิทราด้วยการระลึกเช่นนี้ คุณจะวางทั้งความสุขและความทุกข์ได้ พักผ่อนในสายธารแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างอ่อนโยน และความไม่เที่ยงจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับเป็นสิ่งที่คุณสามารถไว้วางใจได้ 5. ฉันไม่ใช่เพียงความคิดของฉัน มนตราที่ 5 คือการย้ำเตือนที่อ่อนโยนและทรงพลัง ฉันไม่ใช่เพียงความคิดของฉัน เมื่อคุณนอนลงร่างกายอาจได้พักผ่อน แต่จิตใจมักยังคงวิ่งวุ่นไม่หยุด ความคิดเรื่องวันนี้ผุดขึ้นมาไม่ขาดสาย สิ่งที่พูดไปสิ่งที่ควรทำดีกว่านี้ หรือความกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ที่ยังไม่มา ความคิดเหล่านี้วงเวียนเหมือนสายลมไม่หยุดนิ่ง แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าจิตไม่ใช่สิ่งเดียวกับความคิด ความคิดเป็นเพียงแขกที่มาแล้วก็ไป ลองนึกถึงความคิดเสมือนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า บางครั้งมืดครึ้มหนักด้วยพายุแห่งความกลัวและความเสียใจ บางครั้งก็เบาและลอยช้าอย่างอ่อนโยน แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใดมันก็ผ่านไปเสมอ เบื้องหลังเมฆเหล่านั้นคือท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงสดใสและไร้ขอบเขต ท้องฟ้านั้นเปรียบเสมือนสภาวะรู้ที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณกล่าวว่า ฉันไม่ใช่เพียงความคิดของฉัน คุณกำลังย้ำเตือนตนเองว่า คุณไม่ติดอยู่ในก้อนเมฆแห่งความคิดเหล่านั้น คุณคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ที่โอบรับพวกมัน เมื่อความคิดเจ็บปวดเกิดขึ้นเช่นฉันไม่ดีพอ หรือวันนี้ฉันล้มเหลว ถ้าวันพรุ่งนี้ผิดพลาดล่ะ ให้หยุดและมองว่ามันเป็นเพียงความคิดเท่านั้น มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของคุณ มันเป็นเพียงระลอกคลื่นชั่วคราวในจิต ดังนกที่บินผ่านท้องฟ้าโดยไม่ทิ้งร่องรอย ความคิดก็เช่นเดียวกันไม่ทิ้งรอยถาวรไว้ในใจคุณ นี่คือแก่นของการเจริญสติที่พระพุทธองค์ทรงสอน ให้เราสังเกตความคิดโดยไม่ต้องยึดติด เมื่อความคิดเกิดขึ้นเพียงเฝ้าดูและรับรู้ คุณอาจลองบอกกับตัวเองว่า คิดอยู่คิดอยู่ เพียงเท่านี้คุณก็สร้างระยะห่างจากมันได้ ทันใดนั้นความคิดก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอีกต่อไป มันเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาในความรู้ตัว คุณยังสามารถถามตนเองว่า ถ้าฉันคือความคิดแล้วใครเล่าที่เฝ้ามองมันอยู่ ความจริงที่คุณสามารถรับรู้ความคิดได้ ก็แปลว่าคุณเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่ามัน คุณคือการรับรู้นั่นเอง ก่อนนอนมนตรานี้จะกลายเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ แทนที่จะต่อสู้กับความคิดที่ฟุ้งซ่าน คุณพักผ่อนในความรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น คุณคือผู้เฝ้าสังเกตที่กว้างใหญ่และสงบกว่า คืนนี้เมื่อจิตเริ่มวุ่นวายให้กลับมาที่มนตรานี้ ฉันไม่ใช่เพียงความคิดของฉัน แล้วปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไปเหมือนเมฆ พักในท้องฟ้าแห่งการรับรู้อันไร้ขอบเขต ท้องฟ้านั้นคือบ้านที่แท้จริงของคุณ 6. ความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว มนตราที่ 6 คือยา ขนานวิเศษสำหรับหัวใจที่กระสับกระส่าย ความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว ในชีวิตประจำวันความทุกข์มากมายเกิดจากความอยากไม่สิ้นสุด เราพยายามไขว่คว้าสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นตลอดเวลา อยากได้ความสำเร็จมากขึ้นทรัพย์สินมากขึ้น ชื่อเสียงมากขึ้นหรือความมั่นคงมากขึ้น แม้เมื่อเราล้มตัวลงพักในตอนกลางคืน จิตใจก็ยังกระซิบว่า ฉันควรทำได้มากกว่านี้ พรุ่งนี้ฉันต้องดีกว่าเดิม หรือฉันต้องไปให้ถึงเป้าหมายนี้ ความหิวกระหายไม่สิ้นสุดนี้คือสิ่งที่ขโมยความสงบไป แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีมากแต่คือความพอใจในสิ่งที่มี พระองค์ตรัสว่าความพอใจคือทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก่อนนอนจงพิจารณาอย่างนุ่มนวลว่า ความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว เตือนตัวเองว่าขณะนี้คุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นแล้ว คุณยังหายใจอยู่คุณปลอดภัย และคุณยังมีชีวิต คุณมีร่างกายที่พาคุณผ่านวันทั้งวัน คุณเคยได้รับน้ำใจแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม คุณยังมีความสามารถที่จะรักตระหนักรู้และเติบโต ความพอใจไม่ใช่การหยุดพัฒนาแต่คือการตระหนักว่า ความสงบไม่ต้องรอจนทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ความสงบมีอยู่ตรงนี้แล้วในการยอมรับสิ่งที่เป็น ลองนึกถึงถ้วยชาหากคุณพอใจถ้วยเดียวก็เพียงพอ มันจะอบอุ่นหัวใจ และนำความสุขมาให้ แต่หากคุณไม่พอใจต่อให้มีงานเลี้ยงใหญ่โต คุณก็ยังรู้สึกขาดและไม่เต็ม ความพอใจเปลี่ยนสิ่งเล็กน้อยให้เพียงพอ และเปลี่ยนเพียงพอให้กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ มนตรานี้ยิ่งมีพลังในยามค่ำคืน แทนที่จะหลับไปพร้อมความคิดว่าอะไรยังขาดหาย คุณย้ำกับตนเองว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นเพียงพอแล้ว คุณทำให้ความกระหายเงียบสงบลง เมื่อคุณกระซิบว่าความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว จงจินตนาการว่าร่างกายเริ่มคลายตัว ไหล่หย่อนลงกรามผ่อนคลาย ลมหายใจช้าลงและลึกขึ้น ความพอใจให้ความรู้สึกเหมือนการกลับบ้าน หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อย ไม่มีสิ่งใดต้องการอีกต่อไป คุณสามารถพักผ่อนได้อย่างแท้จริง มนตรานี้ยังปลูกฝังความกตัญญูในใจ เมื่อคุณกล่าวว่าความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว คุณจะเริ่มสังเกตสิ่งเล็กน้อยที่มีค่าอยู่แล้ว เช่นความนุ่มของเตียงความปลอดภัยในยามค่ำคืน และจังหวะอันสงบของลมหายใจ คุณจะเห็นว่าความสุขไม่ได้รออยู่ในอนาคต แต่มันอยู่ตรงนี้ในขณะนี้ ดังนั้นคืนนี้จงกระซิบเบาๆว่า ความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว ปล่อยให้ความจริงนี้หยั่งรากลึกในหัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องไขว่คว้ามากกว่านี้ สิ่งที่คุณมีเพียงพอแล้ว ตัวคุณเองก็เพียงพอแล้ว และขณะนี้ก็เพียงพอแล้ว 7. ฉันกลับคืนสู่ความเงียบ มนตราสุดท้ายคือประตูสู่การพักผ่อนอันลึกซึ้ง ฉันกลับคืนสู่ความเงียบ ตลอดทั้งวันชีวิตของเรารายล้อมด้วยเสียงและความเคลื่อนไหว เสียงพูดคุยเสียงรถเสียงแจ้งเตือนที่ไม่สิ้นสุด แม้โลกภายนอกสงบลงแต่โลกภายในมักยังวุ่นวาย เต็มไปด้วยความคิดกังวลและความทรงจำที่พลุ่งพล่าน ความเงียบที่แท้จริงจึงดูเหมือนสิ่งหายาก แต่แท้จริงแล้วความเงียบนั้นอยู่ตรงนี้เสมอ มันรอคอยอยู่ใต้เสียงทั้งปวงอย่างอดทน การกล่าวมนตรานี้คือการหวนกลับไปหาความเงียบที่มีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องบังคับให้เกิดความเงียบ เพียงแต่ผ่อนคลายและจมลึกเข้าไปในมัน พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำคุณค่าของอริยวาจาแห่งความเงียบ พระองค์เองเคยนั่งในความสงบอันลึกนานนับชั่วโมง มิได้สอนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยพลังแห่งการอยู่ในความเงียบ ความเงียบมิใช่ความว่างเปล่าในแง่ลบ แต่มันคือความเต็มความกว้างและความชัดเจน เมื่อคุณกล่าวว่าฉันกลับคืนสู่ความเงียบ ลองฟังเสียงรอบตัวอย่างอ่อนโยน เสียงพัดลมเบาๆ เสียงสะท้อนจากค่ำคืน หรือแม้แต่เสียงลมหายใจของคุณเอง แทนที่จะมองว่าเป็นสิ่งรบกวน จงเห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแห่งความเงียบ แล้วหันกลับมามองเสียงในใจ ไม่ว่าจะเป็นความคิดแผนงานหรือความทรงจำ อย่าไล่ตามอย่าโต้แย้งปล่อยให้มันปรากฏ แล้วดูมันละลายกลับคืนไปในความเงียบ เมื่อคุณกล่าวว่าฉันกลับคืนสู่ความเงียบ คุณเพียงเปลี่ยนความสนใจจากเสียงไปสู่ความรู้ตัวที่เงียบอยู่แล้ว ความรู้ตัวนั้นเองคือความเงียบที่แท้จริง มันไม่วิจารณ์ไม่โต้เถียงและไม่ยึดติด เปรียบเหมือนทะเลสาบใสสะอาด สะท้อนทุกสิ่งโดยไม่ถูกรบกวน เมื่อคุณพักอยู่ในความเงียบนี้นานขึ้น คุณจะเห็นว่ามันไม่เปราะบาง แม้จะมีความคิดหรือเสียงเกิดขึ้น แต่ความเงียบไม่เคยถูกทำลาย เหมือนท้องฟ้าที่ไม่เคยบาดเจ็บจากเมฆที่ลอยผ่าน ความเงียบไม่เคยถูกทำลายจากเสียงที่ผ่านไป มนตรานี้ยังให้ความรู้สึกเหมือนการกลับบ้าน ทั้งวันเราถูกดึงออกไปด้วยภาระและการพูดคุย แต่เมื่ออยู่ในความเงียบเราหวนกลับสู่ใจภายใน และพบศูนย์กลางที่สงบของตนเองอีกครั้ง นี่คือการเยียวยาที่ลึกซึ้ง เพราะมันย้ำเตือนว่าเราไม่ได้ถูกนิยามโดยความเร่งรีบของชีวิต แต่โดยความสงบที่ซ่อนอยู่ข้างในตลอดมา ความเงียบยังเป็นประตูสู่วิชชา เมื่อใจสงบลงแม้เพียงชั่วครู่ ความจริงเรื่องความไม่เที่ยงเมตตา และความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งก็จะชัดเจน ดังนั้นคืนนี้ก่อนคุณจะหลับตา จงกล่าวเบาๆว่าฉันกลับคืนสู่ความเงียบ ทุกครั้งที่คุณกล่าวให้จินตนาการว่าคุณจมลึกลงไปในความสงบ ร่างกายผ่อนคลายหายใจช้าและลึก ความคิดหลุดลอยไปอย่างไร้การต่อสู้ และคุณค้นพบว่าความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียง แต่มันมีพลังมีความอบอุ่น และมันคือสันติสุขแท้จริงที่โอบรับคุณไว้ เมื่อคุณปิดคืนวันด้วยมนตรานี้ คุณจะเข้าสู่การหลับไม่ใช่ในฐานะผู้หนีเสียงรบกวน แต่ในฐานะผู้พักอยู่ในอ้อมกอดแห่งความเงียบ ความฝันจะเบาขึ้นร่างกายฟื้นตัวลึกขึ้น และหัวใจตื่นขึ้นอย่างสดชื่นในรุ่งเช้า บทสรุป เราได้เดินผ่านมนตราพุทธ7บทก่อนนอน แต่ละบทคือเมล็ดพันธุ์อันอ่อนโยนที่หว่านในหัวใจ วันนี้จบสิ้นแล้ว ขอให้ฉันพ้นทุกข์ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข ฉันยอมรับความไม่เที่ยง ฉันไม่ใช่เพียงความคิดของฉัน ความพอใจนั้นเพียงพอแล้ว ฉันกลับคืนสู่ความเงียบ เมื่อมนตราเหล่านี้รวมกัน มันกลายเป็นสะพานจากความวุ่นวายของกลางวัน ไปสู่ความสงบของกลางคืน ช่วยให้เราวางภาระคลายความฟุ้งซ่าน และหวนกลับสู่ความสงบที่มีอยู่เสมอในใจ หากคุณฝึกมนตราเหล่านี้เป็นประจำ คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย การนอนหลับง่ายขึ้นหัวใจเบาสบายขึ้น ความกตัญญูเติบโตขึ้นตามธรรมชาติ และเมตตาก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ ในที่สุดมนตราเหล่านี้ จะไม่เพียงเปลี่ยนค่ำคืนของคุณ แต่ยังเปลี่ยนการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วย คุณจะก้าวเดินในโลกด้วยความสงบมากขึ้น มีเมตตามากขึ้น และมีสติรู้ตัวมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าจิตเหมือนสวน สิ่งที่เราปลูกในนั้นย่อมเป็นสิ่งที่เราจะเก็บเกี่ยว การปลูกมนตราเหล่านี้ในทุกค่ำคืน คือการบ่มเพาะผลแห่งความสงบเมตตาและปัญญา ดังนั้นคืนนี้เมื่อคุณหลับตาลง จงให้มนตราเหล่านี้เป็นเพื่อนร่วมทาง กระซิบมันเบาๆหรือเก็บมันไว้ในใจ ขอให้มันนำคุณสู่การนอนที่สงบ และขอให้คุณตื่นขึ้นด้วยใจที่สดใสราวกับตะวันยามเช้า ขอให้คุณเป็นสุขขอให้คุณสงบ และขอให้ทุกค่ำคืนพาคุณกลับสู่ความเงียบ